น้องฟ้าไทยชัยภูมิ มาพี่แน่บักละ โอ้ยรูปหล่อแท้บ่ รูปหล่อจังเลย หันหน้ามาทางนี้หน่อย มาทางนี้หน่อยจ้า คนรูปหล่อ มาพี่ มาพี่มา มาเร็ว มานี่หน่อย มาใกล้ๆเนี่ยมาเร็วๆ มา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 เร็วๆเร็วๆ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มานี่มานี่มานี่ มานี่มา เร็ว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  โอ้ย คนเล่นน้ำ จะมีแห้งไรเนาะ มานี่มานี่หน่อยเร็ว มานี่หน่อย น้องฟ้าไทยเป็นลูกที่สองของแม่ปุยฝ้าย ลูกที่หนึ่งคือแม่น้องปุยฝน เป็นเพศเมีย น้องฟ้าไทยชัยภูมิ ลูกที่สอง ของแม่ปุยฝ้าย เพิ่งคลอดได้3 วันสวยมาก ก็คงย่างมาแล้ว รูปรออะไร โอ้ เอาแต่เกิดกับแข็งแรงเนาะ
ใหญ่ไว้อะ
ใหญ่ไว้รูปรอครับ <laughs> รูปหล่อมากเลย มาใกล้ๆเร็วมานี่มานี่หน่อยเร็วมันน่ะมึงซบกันด้วยกัน มึงเป็นซบกันด้วย กับแม่เพื่อนนะ เอิ้น
ฟ้าไทย
เอิ้นเด้อเอิ้นเด้อ
ฟ้าไทย ฟ้าไทยมา นี่มา
อ่ะอ่ะอ่ะ
มา มา
เอาไปอีเดีย <laughs> เอิ้นน่ะเออ
เออ มา มานี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆเก่ง
เก่งมาก นั่นน่ะโอ้ยเก่งเก่งเก่ง
ฟ้าไทยเก่งมากหล่อมาก
โหเนาะ
จับความแท้
มันจะความไหลวะ
ใกล้ๆแม่
ไม่เก่งถึงฮะพุ่นน่ะโอ้ยเบิ่งทำหน้าดูเบิ่งทำหน้า
เอิ้นมาก็มาปันมา
โอ้ยเป็นตาฮักคักพุ่นน่ะ
อีไฟอีไอ หวงลูก เอ๊ะ
หวงบ่หลุด
มาเนี่ย
คนบ่ลูกที่แล้วเนาะเธอน่ะเนาะ
มาเนี่ย
อืม
มาตีแค่นี้ลูก
เนาะ
ตีดังแปะมาเนี่ย
ลูกเพิ่นหัวแต่เกิดใหม่เพิ่นก็เลยห่วง ระมัดระวัง
แหม
ผัวผัวผัวโอ้โห
มึงได้อยู่ไป
เพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอก
ลูกมันอยากเล่นน้ำสิหยัง
เออลูกเพิ่นละอยากเล่นน้ำคือหยังเนี่ย
หวงมาแต่อันเนาะ
แม่ละเชิญขึ้นผัวผัวผัวเด้อผัวผัวผัว อืม
ฮะ
เชิญขึ้น
จะป้าจะให้เรากินข้าวแล้วสิลูก